สามราศีช่วงนี้ดวงกำลังรุ่ง ทำงานไปได้ไกล เหตุเข้าตาผู้ใหญ่ สามราศีดวงสุดปัง การงานรุ่งพุ่งแรง ทำอะไรก็ไม่มีสะดุด เหตุเข้าตาผู้ใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม คำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสามราศีดวงกำลังมาแรง โดยเฉพาะด้านการงานโดดเด่น จะทำอะไรก็ไม่มีสะดุด มีแต่ประสบความสำเร็จแน่นอน เหตุเข้าตาผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา ได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุม คนใกล้ชิดจะช่วยเป็นที่ปรึกษาหัวใจและการงานได้อย่างดี การงานช่วงนี้มีความปองดองกัน ทำงานอย่างมีความสุข ทำให้ไม่เหน็ดเหนื่อยงานที่ต้องทำเป็นกลุ่มเป็นทีมจะมีผลงานได้รับคำชม ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ลางสังหรณ์ชัด หากลังเลให้เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง การงานเฉลียวฉลาด นับเป็นคนเก่งคนหนึ่งในที่ทำงาน ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถบ่อยครั้งทั้งคนรอบข้างและผู้บังคับบัญชาจึงยอมรับในความสามารถของคุณ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนูใช้วาจาเก่ง สติปัญญาเฉียบแหลม การงานเริ่มเป็นจุดเด่น ผู้ใหญ่ให้ความสนใจมากขึ้น ยิ่งถ้าหมั่นพัฒนาตนเอง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จะทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้น ช่วงปลายจะได้ที่ปรึกษาที่ดี ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ เคล็ดลับอุดเงินรั่วไหลด้วยการจัดบ้าน บ้านเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญกับทุกคน เพราะถือว่าเป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องอาศัยอยู่ตลอด ดังนั้นบ้านจึงส่งผลต่อตัวคุณอย่างมาก อย่างแรกที่ควรสังเกต คือความสะอาดและความเป็นระเบียบของบ้าน ความจริงแล้วการที่บ้านรกนั้นไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับการรั่วไหลของเงินในกระเป๋า แต่จะส่งผลกับเรื่องโชคลาภเสียมากกว่าหากคุณมีบ้านที่รกก็จะทำให้โอกาสในการได้โชคได้ลาภของคุณมีน้อยลง แต่ถ้าคุณมีบ้านที่สะอาดและเป็นระเบียบ นอกจากจะดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้อยู่อาศัยแล้ว ยังส่งผลให้มีโชคลาภเงินทองไหลเข้ามาไม่หยุดอีกด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ